ทำงานยังไงไม่ให้โดนด่าคะกูว่าทำยากแล้ว เปลี่ยนสันดานตัวเอง เราจำไว้ทำงานอะไม่มีคำว่าไม่โดนด่าจะทำงานดีแค่ไหนบันดีภายใต้ความเห็นใคร ความเห็นตัวเอง เราคิดว่าเราทำดีแล้วเราทำคิดว่าทำเต็มที่แล้วแต่สายตาผู้ใหญ่มองว่าดีไหม มันไม่ดีหรอกเพราะอะไรก็เพราะเขาเป็นคนมอง เวลาเรามองคนอื่นนะคนอื่นพยายามทำเพื่อเราทุกอย่างเรามองว่าเขาดีทุกเรื่องไหม ก็ยังไม่ดีทุกเรื่องมันก็ยังมีข้อติข้อผิดข้อพลาดเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอะไรเราเป็นคนมอง ไอ้คนมองเนี่ยมันจะมองเห็นได้เขาเรียกว่าอะไรมันจะมองเห็นในจุดผิดจุดพลาดมากกว่าคนลงมือทำ เพราะคนลงมือทำเนี่ยมันมีความเผลอเลอขาดสติสัมปชัญญะรีบร้อนในการลงมือทำแต่คนมองอ่ะมันมีเวลาเหลือเยอะไงมันนั่งมองอย่างเดียวมันก็หาจุดผิดจุดพลาดจุดสำเร็จจุดล้มเหลวดังนั้นคนมองยังไงมันก็เห็นจุดบกพร่องเพราะมันเป็นคนมองไอ้คนทำมันเป็นคนลงมือทำเองยังไงมันก็ต้องมีจุดบกพร่องเพราะมันเป็นคนลงมือทำดังนั้นเราก็ต้องใจเขาใจเราไอ้เราคนมองเราก็ต้องมองด้วยใจเป็นกลางผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกถึงเวลาควรแก่การติก็ติถึงเวลาควรแก่การสรรเสริญก็สรรเสริญอย่าติอย่างเดียวไม่สรรเสริญอย่าสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติเลยต้องทำคู่กันไปทั้งสองอย่าง ดังนั้นเราเองก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเขาด่าเราดุเราติเรา เราทำจริงไหมถ้าเราทำจริงแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเราไม่ได้ทำจริงเราก็แค่อะไรก็ไม่ต้องยอมรับก็สำรวมระวังในการทำกิจการงานของตัวเองต่อไปใครจะด่าทอต่อว่าใครจะว่าดีว่าร้ายเราก็ปล่อยให้มันว่าไปเราทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีก็พอเราจำไว้การทำงานย่อมมีความขาดตกบกพร่องเป็นธรรมดา แอดมินอาจารย์อ่ะโดนอาจารย์ด่าประจำบางอย่างที่ดีอาจารย์ก็ชมเชยบางอย่างที่ผิดพลาดอาจารย์ก็ต้องตำหนิติติงเป็นเรื่องธรรมดา บางอย่างผิดพลาดอาจารย์ก็ปล่อยผ่านให้เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างแต่บางอย่างเรียนรู้หลายครั้งแล้วก็ต้องตำหนิบ้างปล่อยละเลยไม่ได้ไม่งั้นเขาก็จะไม่รู้ตัวเองเลยว่าเขาทำผิดบางคนอาจารย์จะนั่งดูสักพักหนึ่งก่อนว่ามันรู้ตัวไหมว่าผิดแต่ถ้ามันไม่รู้ตัวถึงวันหนึ่งก็ต้องตำหนิติติงกันว่ามันไม่รู้ตัวจริงๆแล้วมันรู้ช้าบางคนรู้เร็วเราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้เพราะเขาสำรวมตัวเองได้บางคนไม่คิดจะรู้เลยเราก็ต้องตำหนิติติงเพราะทุกครั้งที่ทำก็ยังทำแบบนี้ซ้ำๆก็ต้องมีการตำหนิติติงบ้างตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นอะไรผิด เรายอมรับแก้ไขตัวเองซะอะไรถูกทำต่อไปความจริงความดีนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ด้วยตัวมันเองเราจำไว้นะการทำดีไม่จำเป็นต้องมีใครเห็นทำไปเถอะความดีนั้นอ่ะวันหนึ่งมันจะประกาศออกมาเองแม้มันไม่ประกาศออกมาวันนี้วันหน้ามันจะดันตัวออกมาแน่ เราคิดว่าศพที่ตายแล้ว วันหนึ่งมันจะขึ้นอืดไหมถ้าไม่เผา ไม่ฉีดยาขึ้นอืดแน่นอนนั่นแหละเรียกว่าข้างในมันกำลังดันออกมา หลีกเลี่ยงได้ไหม หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงมันก็จะดันตัวเองออกมายังไงมันก็ถึงความขึ้นอืดถึงความแตกถึงความเน่าถึงความเฟสถึงความดันออกมาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำพุดยังไงมันก็ต้องแตกกระเซ็นออกมาเพราะอะไรนั่นแหละมันเป็นความจริงของสภาวะของความเน่า หมูเวลาเน่าขึ้นอืดไหม ทุกอย่างที่เน่าจะขึ้นอืดหมดไหมจากของแฟบๆกลายเป็นของพองออกมาเลยใช่ไหมนั่นแหละมันจะดันตัวออกมานั่นเรียกว่าความจริงความจริงที่เราทำถ้าเราทำดีวันหนึ่งมันจะดันตัวออกมาวันหนึ่งมันจะแสดงตัวออกมาแต่มันดันตัวออกมาทันทีไหม ไม่เวลาศพตายใหม่ๆมันแสดงตัวความเน่าออกมาทันทีไหมไม่ต้องผ่านกระบวนการสะสมก่อนใช่ป่ะวันหนึ่ง2 วัน 3 วัน 4 วันมันค่อยๆอะไรค่อยๆบ่มเพาะความเน่าสะสมจนเต็มที่มันก็จะดันตัวออกมาเต็มที่ ดังนั้นความดีก็ต้องอาศัยการสะสมเช่นเดียวกันสะสมจนเต็มที่สุดท้ายมันจะดันตัวออกมาไหมมันจะดันตัวออกมามันจะส่งผลออกมา ความหอมของความดีวันหนึ่งจะส่งกลิ่นแน่นอน และความเน่าเหม็นของความชั่วได้กลิ่นเหมือนกันนะได้กลิ่นเหมือนกันมันก็จะแสดงตัวออกมาเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเหม็นไม่ว่าจะหอมมันจะได้กลิ่นด้วยกันทั้งคู่แต่อยู่ที่ว่าอันไหนจะกลิ่นแรงกว่ากันแค่นั้นเองแต่โดยมากเราจะพอใจกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น กลิ่นหอมแต่ความเป็นจริงมันเป็นกลิ่นเหมือนกันนะ กลิ่นเหมือนกันสุดท้ายก็เป็นกลิ่นคือได้รับความรู้สึกผัสสะทางอะไรจมูกด้วยกันทั้งคู่แต่เรามักจะพอใจกับของหอมเรากับอิจฉาละอาใจขยะแขยงเกลียดชังต่อของเหม็นทั้งที่ก็ชื่อว่ากลิ่นเหมือนกัน เราจะเลือกพอใจกับสิ่งที่เราอยากจะพอใจแต่เรามักจะผิดปฏิเสธกับสิ่งที่เราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากตอบสนองต่อความต้องการในสิ่งนั้นเราก็จะปฏิเสธมันไป ดังนั้นเราต้องวางใจเป็นกลางอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดใครจะดูใดว่ากล่าวเราเราไม่ต้องเข้าไปยินดียินร้ายกับเขามีสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่า มันเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนไปแบบเป็นอย่างอื่นหัวหน้าเขาก็เป็นของเขาอย่างนี้ เพื่อนเราก็เป็นของเราเพื่อนของเราแบบนี้ลูกน้องเราก็เป็นของเขาแบบนี้ เราสำรวมระวังที่ตัวเราแก้ไขที่ตัวเราตักเตือนได้ตามเหตุตามปัจจัยสรรเสริญได้เยินยอได้ตามเหตุตามปัจจัยแต่ในที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาแก้ไขตัวเองอยู่ดี